พี่ทัดแน่ใจเหรอวิธีนี้มันจะได้ผลน่ะก็ถ้าคุณแน่ใจว่าได้ผลมันก็ต้องได้ผลล้วค่ะให้กำลังใจกันมากเลยนะเอานะถ้าไม่ได้ผลก็ถือว่าเป็นการเอนเตอร์เทนแข็งในงานก็แล้วกันฮะพอเลยทั้งคู่พี่พานครับพี่พาพี่พาพร้อมยังครับ เนี่ยบนเวทีพร้อมแล้วนะครับถ้าเกิดพี่พาทพร้อมแล้วไปลุยนะครับมาพี่พาทเร็วไม่ต้องรอ้วพี่พาดไปไปเร็วไปดูกันไหมคะไปค่ะขาดใครนะ พี่ชายทัศถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้ำมนต์ไปตามก่อนนะคะฝากด้วยน,นะคะพี่นิชาได้ค่ะงั้นเชิญด้านในก่อนนะไดี่ตามมาเนีลูกนะค่ะไปไหนของเขานะพี่ชายทัศคุณน้ำมนต์คะไปกับนอมก่อนนะคะ ไม่ได้นะคะพี่นอมน้ำมนตต้องต้อนรับพี่ๆนักข่าวก่อนเฮ้ยไม่ได้นะคะคุณน้ำมนต้องไปกับนอมตอนนี้ไปค่ะไปไหนคะพี่น้อมตามมานี่ค่ะคุณน้ำมนพี่น้อมพี่น้อมจะพาน้ำมนตไปไหนคะเปอดนาค่ะยืนอยู่ตรงนี้นะคะห้ามเดินไปไหน รออยู่ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนไม่เคยได้คิดผิดอะไรไม่เคยจะรู้ไม่ได้ดูว่าในสิ่งที่กระทำ จะมีบางคนเสียใจจนเมื่อจบตรงการแยกทางทุกๆุกอย่างที่เคยทำไว้ก็ได้กลับม,มาเตือนย้ำใจให้คิดว่าฉันนั้นโง่แค่ไหนอยากจะมุนเวลาให้กลับยังไงก็ไม่ย้อนมันคืนได้แล้วได้แต่ขอให้เธอได้โปรดอภัยให้กัน จะยอมได้ไหมช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหวมันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไรกลับมาหาฉันได้โปรดเธอหนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องหาจะไม่ทำให้เธอ ช้ำและเสียน้ำตากลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมรักกันยังเกา่ารู้ว่าแผลที่ฉันนั้นได้ฝากอยากจะลบมันไปจากใจแต่ว่าขอได้ไหมให้เป็นฉันได้ไหมให้ฉันรักษาเธอเองช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว แต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไรกลับมาหาฉันได้โปรดเธอะนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องหาจะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตากลับมาเป็น น้ำมนต์ยกโทษให้พี่นะนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะขอให้น้ำมนต์ยกโทษต่อไปนี้พี่จะไม่ทำให้น้ำมนต์เสียใจอีกพี่สัญญาดอกไม้ครับยกโทษให้พี่นะ ขึ้นคะให้คนอื่นเขาก็แย่ยแล้วอ่ะที่บอกสิก็น่ารักมากๆเลยนะคะแอ่นี่ก็เป็นการเปิดตัวที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยโอ้ยเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ทำอะไรก็ไม่รู้คนแก่อย่างเราเนี่ยหัวใจ มูลหายโกรธยังอะพี่พาดรู้ตัวหรือเปล่าคะว่าทําอะไรลงไปทําให้น้ำมูลหายโกรธอะพี่ทําได้ทั้งนั้นอยากให้ตะโกนบอกรักเดี๋ยวนี้เลยไหมล่ะน้ำมูลจะได้รู้ไงว่าพี่ต้องการน้ำมูลกลับคืนมามากแค่ไหนไม่ต้องเล่าแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะไอคนอื่นเขาจะแย่แล้วหายโกรธยังอะหายโกรธแล้วแล้วก็ยกโทษให้หมดแล้วด้วย สัญญาอะไรไว้เนี่ยก็ทําให้ได้ตามที่สัญญากเแลวกันพี่กลัวพี่จะทําให้น้ำมนโกรธโดยที่ไม่รู้ตัวน้ำมนก็รู้นี่ว่าพี่เป็นคนใจร้อนทําอะไรก่อนคิดอยู่เรื่อยแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของน้ำมนนะนะพี่ก็ยิ่งใจร้อนเข้าไปใหญ่ลุยก่อนให้คิดที่หลังไม่ว่าพี่พาจะทําให้น้ำมนโกรธอีกกี่ครั้งเราก็จะกลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ น้ำมน์ยกโทษให้พี่พาดได้เสมอเหมือนที่พี่พาดไม่เคยโกรดน้ำมน์นานพี่พาดไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ได้น้ำมน์กลับคืนมาน้ำมน์จะอยู่ข้างๆพี่พาดแบบนี้ไม่ไปไหน,น,นพี่รักน้ำมน์นนะรตัวรนะ้อนอะ แม่ใจเราจริงจังเท่าไรไม่มีใครเต็มใจให้รักกันคง